เช้าวันที่ 20 มีนาคม 2560 ที่อาคารวิทยาบริการสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตกระบี่ ได้จัดให้มีพิธีเปิดโครงการร้อนนี้สถาบันการพละศึกษามีกีฬาเพื่อลูกรัก โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์มานะผู้หลำ รองอธิการบดีสถาบันการพละศึกษาประจำวิทยาเขตกระบี่ เป็นประธานในพิธี ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุวิชาปัญญาไข กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการ คือเพื่อปลูกฝังให้นักเรียนนักศึกษาและเยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์โดยการเล่นกีฬาและฝึกหัดกีฬาต่างๆตามความถนัดและความสนใจ เป็นการปลูกฝังให้เยาวชนเห็นคุณค่าของการออกกำลังกายและปลูกฝังความมีระเบียบวินัย มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้จักการให้อภัย เคารพในกฎกติกา และสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ โดยเปิดสอนจำนวน 6 ชนิดกีฬา ได้แก่ กีฬาว่ายน้ำ มวยไทยมวยสากลสมัครเล่น ลีลาศ ปีนหน้าผา เทนนิส และฟุตบอล ในระหว่างวันที่ 20 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายน 2560 โดยมีผู้สนใจเข้าร่วมโครงการจำนวน 223 คน ซึ่งในวันนี้นักเรียนในโครงการและผู้ปกครองได้เข้าร่วมพิธีเปิดและทำความเข้าใจในด้านการเรียนการสอนเป็นจำนวนมาก
ผมขออนุญาตเปิดโครงการ ร้อนนี้สถาบันการศึกษามีกีฬาเพื่อลูกรักในวันนี้ครับ
สาธิตวันนี้นั้นเป็นกิจกรรมเป็นทักษะง่ายๆนะคะ ไม่ได้เป็นทักษะที่พี่เขาใช้ทำการแข่งขันก็อยากจะ ให้ได้รับชมนะคะ
อยากรักแม่ไม้อยากปลอบใจคนดี กี่เดือนกี่ปีดูสวยโสภีไม่สางจะดูเอวองค์อนงงามจริงงามพร้อมเสียยิ่งทุกอย่างริมฝีปากบางบางน่ารักเสียจังแม่ไม้ ไม่สิทธิเศษนั้นเรื่องรักตามตำราของรักสมัครใจ แม่ไม้จงเมตตาใครประนามต่ำช้าก็ยังศรัทธา ไม้ ไม่สิพิเศษนักเรื่องรักตามตำรา ของรักสมัครใจ แม่ไม้จงเมตตาใครประนามต่ำช้าก็ยังศรัทธาแม่ไม้
เฮ้